เราไปกันต่อที่สถานการณ์สงครามอิสราเอลฮามาสแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องถึงการที่อัยการศาลอาญาระหว่างประเทศขอออกหมายจับผู้นำอิสราเอลแล้วก็ผู้นำฮามาสนะครับเพราะว่าการตัดสินใจขอออกหมายจับทั้งผู้นำอิสราเอลและฮามาสในครั้งนี้มีประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากเพราะว่าในมุมหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าพอมีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาก็มีเสียงชื่นชมไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอามัล คลูนีย์นะครับหลายคนอาจคุ้นๆกับนามสกุลคลูนีย์นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นภรรยาของนักแสดงชื่อดังอย่างจอร์จ คลูนีย์โดยทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันแล้วก็มีชื่อเสียงในอีกมุมหนึ่งก็คือการเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนในระดับโลกผ่านการร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิที่ชื่อว่า Clooney Foundation for Justice การที่อามาคลูนีย์ถูกพูดถึงและได้รับเสียงชื่นชมก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นเข้าร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาของอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจขอออกหมายจับดังกล่าวนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยอามาคลูนีก็เคยถูกวิจารณ์มาก่อนนะครับว่าเอ๊ะในช่วงที่ผ่านมาเธอหายไปไหนไม่ออกมาพูดถึงสถานการณ์ในฉนวนกาซาซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ถูกมองจากทุกมุมไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามว่ากำลังถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่แต่พอปรากฏว่าในความเป็นจริงที่เธอไม่ออกมาพูดเพราะว่าเธอไปอยู่เบื้องหลังและนำไปสู่การขอออกหมายจับต่อผู้นำทั้งอิสราเอลและก็ฮามาสเนี่ยหลายฝ่ายก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปต่อเธอนะครับโดยหลายคนก็ออกมาแสดงความชื่นชมหลังจากที่เธอทำงานเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีการขอออกหมายจับผู้นำอิสราเอลแล้วก็ผู้นำฮามาสเนี่ยปรากฏว่าอามาล คลูนีเนี่ยก็ได้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดผ่านแถลงการณ์บอกว่าในช่วงกว่าสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศได้ร้องขอมายังตัวเธอเพื่อให้ช่วยประเมินหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมสงครามและการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในอิสราเอลและฉนวนกาซาเธอระบุในแถลงการณ์บอกว่าเธอตอบตกลงและร่วมคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญนี้ทันทีครับเธอเปิดเผยว่าในคณะทำงานที่ปรึกษาที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้านแต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะลงความเห็นอย่างเป็นเอกฉันท์ขณะที่สิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมก่อนหน้านี้เธอถึงเลือกที่จะเงียบไม่พูดถึงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในอิสราเอลและในฉนวนกาซาเธอได้บอกในแถลงการณ์ว่าการที่ตัวเธอเข้าร่วมคณะทำงานเป็นเพราะเธอเชื่อในหลักนิติรัฐและต้องการจะปกป้องชีวิตของพลเรือนเธอบอกว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาเป็นเวลากว่าร้อยปีเพื่อปกป้องชีวิตพลเรือนในสงครามและมีการนำไปใช้ในทุกประเทศโดยไม่คำนึงถึงเหตุผลความขัดแย้ง เธอระบุว่าในฐานะทนายความด้านสิทธิมนุษยชนเธอรับไม่ได้ที่ชีวิตของเด็กมีค่าน้อยกว่าคนอื่นๆเธอไม่ยอมรับต่อการที่ความขัดแย้งบานปลายจนเกินกว่ากฎหมายหรือกลายเป็นว่าผู้บงผู้บงการได้อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายดังนั้นเธอจึงสนับสนุนกระบวนการของอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศในการนำผู้กระทำผิดในอิสราเอลและกาซามาดำเนินคดีครับเช่นเดียวกับในบทความแสดงความคิดเห็นที่เธอเขียนให้กับ Financial Times ตอนหนึ่งเธอระบุว่าเธอและคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมองว่าการขอออกหมายจับผู้นำอิสราเอลและฮามาสเป็นหลักไมล์สำคัญในประวัติศาสตร์ว่าด้วยกฎหมายอาญาระหว่างประเทศพร้อมชี้ว่านี่เป็นก้าวแรกและหวังว่าจะมีความคืบหน้าโดยให้ความสำคัญกับการสืบสวนสอบสวนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำให้พลเรือนเจ็บปวดผลจากการทิ้งระเบิดในฉนวนกาซาและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางเพศต่อชาวอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว อามาคลูนี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนชาวอังกฤษเชื้อสายเลบานอนนะครับมีประวัติโดดเด่นจากการทำงานว่าความคดีสิทธิมนุษยชนดังๆระดับโลกเช่นว่าความให้กับจูเลียน อัสซานผู้ก่อตั้งวิกิลีกส์หรือว่านาเดียมูรัตเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ รวมถึงช่วยมาเรียเรซ่าซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสื่อ The Rappler ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพมาแล้วเช่นกันที่ผ่านมาท่าทีของเธอมีหลายครั้งที่แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ อามาคลูนี่เคยพูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทยด้วยนะครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ตัวอย่างหนึ่งที่เธอพูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทยก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อปี สองพันยี่สิบ เธอออกแถลงการณ์โดยระบุว่าไม่สมควรที่จะมีใครต้องถูกจับกุมคุมขังเพราะการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่รัฐหรือระบบของรัฐบาล แถลงการยังระบุด้วยว่ารัฐบาลไทยไม่ควรตอบโต้การประท้วงโดยสงบ ด้วยการใช้การดำเนินคดีปิดปากกวาดล้างผู้ชุมนุมประท้วงนะครับนี่เป็นท่าทีของเธอต่อสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อปี สองพันยี่สิบ เมื่อปีที่แล้วครับมูลนิธิคลูนี่เพื่อความยุติธรรมก็คือ Clooney Foundation for Justice เนี่ยก็เพิ่งได้มอบรางวัล The Albie ให้กับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเมื่อปีที่แล้วในพิธีรับรางวัลอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับก็มีตัวแทนจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนคุณสิริกาเจริญสิริได้กล่าวถึงสถานการณ์ในประเทศไทยที่ยังมีประชาชนหลายพันคนถูกดำเนินคดีจากการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้บอกเล่าเรื่องราวของทนายอานนท์นำพาและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีเกือบสามร้อยคนในจำนวนนี้ลูกความที่อายุน้อยที่สุดคือเด็กอายุสิบสองปีครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเรื่องที่มีการพูดถึง ถึงการตัดสินใจ ขอออกหมายจับผู้นำอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.